สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับเฉียบเฉียบ of the year 2020 ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่สนับสนุนรายการเฉียบเฉียบตลอดทั้งปีเลย 2020 ขอบคุณมากนะครับก็วันนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมเฉียบตั้งแต่ต้นปีจนถึง part ล่าสุดเลยนะครับมีคลิปวิดีโอไหนที่เพื่อนๆชอบดูซิว่ามันจะอยู่ในเฉียบ of the year ไหมนะครับแต่นี่คือรวบรวมที่ผมชอบที่สุดที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ที่สุดนะครับเอาเป็นว่าก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็จะปีใหม่แล้วช่วงนี้โควิดนะครับดูแลตัวเองเป็นห่วงทุกท่านเหมือนเดิมรักมากๆเหมือนเดิม love love นะจ๊ะดูแลตัวเองกันดีๆจะไปไหนดูแลตัวเองใส่แมสนะครับผมล้างมือให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะผมไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเฉียบเฉียบกันนะครับเฉียบเฉียบ ลุงตู่ มินเนี่ย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อวานนี้ เรื่องมีอยู่ว่านายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดาย
เดอะนายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดายด้วยอะไรของมันไม่ได้
นายพรานคนนี้เป็นคนขี้เหร่แต่หน้าตาดีที่สุด
เดี๋ยว
นายพรานเป็นคนมีรูปร่างสูงเหมือนคนแคระ
โคตรตีเลยสัตว์
ผอมเหมือนหมูและหัวล้านดกดำเงางาม
หัวล้านดอกดำมึงบ้าปะเนี่ย
นายพรานหลงทางอยู่ในป่าลึกที่มีตึกรามบ้านช่องมากมาย อยู่มาวันหนึ่งนายพรานได้พบกับม้าดำตัวสีขาว
หมา
นายพราน
ดำตัวสีขาว
จึงจับม้าขาวตัวสีดำนั้นเอาไว้ เพื่อใช้เป็นพาหนะนายพรานกระโดดขึ้นขี่ม้า
มั่วโคตรมั่วเลย
ม้าวิ่งโรยโคลนฝุ่นตลบน้ำครึ่งแข้ง เมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่งก็พบกับจระเข้ตัวหนึ่งนอนอยู่บนต้นไม้สองต้น นายพรานไม่รอช้ารีบชักปืนสั้นยาว9 ศอก
พ่อปืนสั้นยาวเก้า ไม่มาลีวะเนี่ย
มาป้องกันตัวนายพรานยิงออกไปหนึ่งนัดเสียงดังปังปังปังกระสุนเจาะเข้ากะโหลกแต่ไม่ทะลุผิวหนังของจระเข้จระเข้ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้
เออ
นอนตายตาปริบๆหลับสนิทไปเลยหลังจากนั้นนายพรานก็นำเนื้อที่กระดูกของจระเข้มาย่างไฟในหม้อต้มน้ำเดือดแล้วเพื่อนำไปหารเย็นแต่กินตอนเช้า
เออ อะไรวะ เพื่อเป็นอาหารเย็นแต่กินตอนจะอะไรของมันวะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เราก็ได้สั่งงานเด็ก
อ๋อเป็นคุณครู
ทำ pop-up มานะคะ
อ๋อ pop-up
ซึ่งเด็กก็ทำมาส่ง ก็เครื่องดนตรีที่เด็กได้ทำก็คือ
มันเหมือนสามมิติอะครับ pop-up อะ เหมือนแบบเปิดหนังสือมาแล้วเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ได้รับ ขลุ่ย นะให้ทำประวัติขลุ่ย ซึ่งเมื่อเด็กทำมาเราก็ตรวจเปิดแล้วก็ตกใจนะฮะ ตกใจยังไง ดูนะฮะ
ทำ pop-up
ขลุ่ย ตกใจตกใจ
โคตรดี โคตรดีท่านผู้ชม เจ็ดเฉียบครับผม เฉียบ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 มาเจ็ดเฉียบ อย่าละ อย่าละ แล้วเขาเต้นได้ไงวะ อย่าละ
พากันไปไสก่อ ฮะ
ไอ้สัตว์ เอาแล้วทำไงอ่ะ
พากันไปไสก่อ
กูยืน กูบอกเลยแตก ต้องเฉียบ เฉียบเฉียบมา
เธออย่าหอมหัวเขาเขาไม่ได้สระผมอย่าหอมหัว จอน
มีชื่อด้วย
เขาบอกเขาจะสระผมไง จอนออกไป ไม่ออกจอน บอกไม่ได้สระผม ก้อยแล้วคุณนะโอ้ยจอน คุณภาษาคนไม่รู้เรื่อง ไปหยุดน้องติดกู อะไร เออหยุดเนี้ยเบื่อ
ห้าเฉียบ เฉียบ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 อ่ะ
โคตรแมงเอ้ย
เออ
มาเล่นไทยก็มีผู้สาวจักเสียผู้ใดดอกไม้โคตรแมงโคตรศูนย์เลย
โอ้ เออ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหรจะโดน
เฮ้ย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 
โคตรแมงเอ้ย มาเล่นไทยก็มีผู้สาวจักเสียผู้ใดดอกไม้โคตรแมงโคตรศูนย์เลย
เออ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหรจะโดน
อ้าวอ้าว อย่าไปร้องกันมั่วซั่วนะฮะเพลงเนี้ยผมเองเนี่ยก็เคยร้องเกือบแล้ว หลวงพี่จะเชียร์ Street Fighter แบบนี้ไม่ได้นะนิมนต์ลงบัตรเดี๋ยวนี้ อ๋อ Street Fighter ว้าว อะไร นี่ นี่ นี่กูแตกเลยสามเฉียบอะเฉียบเฉียบเฉียบอะ อะไร อะไรกัน โอ้โห โอ้โห
เบาได้เบา
หกเฉียบท่านผู้ชมเฉียบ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 มาเอาเอฟ พี่ไป เบาได้เบา ยิงจุดโทษนะครับ
ดูกันนะครับลูกนี้เป็นที่สองของนาควร
นี่ วัดกันเดี่ยวๆ ฟุบ
โอ้โห ไม่ถามนะครับ
ใส่ลายคิตตี้ด้วย ไปรอบไปรอบ ชื่อถอย3 4กู
ดูกันนะครับลูกนี้เป็นที่สองของนาควร
ตั้งท่าแบบโรนัลโด นะ หลังจากนั้นเต็ม
โอ้โห
หกเฉียบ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 อ่ะกูว่านะไอ้ยิงไม่เข้าไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันอายเนี่ยเพื่อนดูตอน
ไม่ถามนะครับ
แล้วกดเต็มข้อเลย จบ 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 ไม่มีคำบรรยาย เฉียบเฉียบเฉียบฮะอย่าดอพักก่อนฮะ
พักก่อนจ้ะ
นี่
ไปนอนไป ได้คือลำใหญ่เด้อ
ยันเลย หยุดจะหยุดจะ
ไปไกลๆเด้อ
ไปไกลเด้อ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวอยู่อย่าเพิ่งพักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดหน่อยน้องคุณน้องกดไปนอนหน่อยพักผ่อนแม่เลยเธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวอยู่พักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดหน่อยเธอคุณน้องกลับไปนอนนอน พักพักพักเธอก็ควรจะพักผ่อนจะไม่พักทักทักโยมเรื่องรักก่อนมีอะไรอัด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 ทำไมหล่อนไม่ได้มีเรื่องจะได้เจอแล้วก่อนเจอสามก่อนเรื่องสำใจถึงไม่ได้หล่อน
ต่ออย่างงั้นฮ่าเฉียบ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 ฮะ
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
มันไก่นะ
ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู
ขาหมู
อยู่พัทยา
อยู่พัทยา
ช่วยป้า ขายสบู่ กรุงเทพชมตรู
แม่เรนู
ขายข้าวหน้าเป็ด ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจี
ลิ้นจีนะ
อยู่ลพบุรี
คนดีไปขาย
ปลา
ปลาดู
ไปอยู่อุดรขายที่นอน
นอนและขาย ฟู ทำไม part นี้มันคลิปดีเยอะอย่างงี้วะไม่เก็บไว้ part หน้าเลยเหรอสามเฉียบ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 อะ
ผมขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีมากเลยนะครับขอบคุณท่านครับผมขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีมาก
ผมขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีมาก
ผมขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีมากเลยนะครับขอบคุณท่านครับขอบคุณ
แกลืมป่าวว่าแกคือนายกอะ เฮ้ยอันนี้ผมดูแล้วอันนี้ผมดูแล้วอันนี้ผมดูแล้ว
ไม่กลัวโควิดผมยังไม่กลัวเลยพี่พาผมไป
ไม่กลัว
กาชาดเลย
เอ้ย
สภากาชาดเลย ผมต้านเลือดได้เลือดผมต้านได้
ทำไมอะ
เลือดผมต้านได้จริง
ทำไมอะครับ
เลือดผมต้านได้จริง
เอ้า
โควิดอ่ะ
ทำไมอะ
ผมลูกพระเจ้าตาก
ต้องอย่างนั้น พาผมไปสภากาชาดเลย ลูกพระเจ้าตาก เรียบร้อยก็ถอดเสื้อตากกับลูกกงเลย เฉียบเฉียบเฉียบอะแต่ที่ผมดูแล้วนะคลิปเขาดัง ไอ้แบะฮักนี่ คนนี้ชื่อแว่นน่ะที่เป็นช่างตัดต่อ ทำไมอ่ะ ออกเฉียบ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 อะ ไม่ได้ก็ โอ้
Alan Walker.
มาอีกแล้วว่า
ลันวอล์กเกอร์
ลัน
You shine and find and show my we see all. When I you saw, you say your way, you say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 , all my see เวลา
ดาวพี่มาลีสวยมาก
When are you now?
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เฉียบเฉียบเฉียบฮะต่อทำได้เพียงเหรอ
Can only.
แคลอรี่
ทำได้เพียง
อะไร
โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา
มึงเป็นไหม
หมดเวลาแล้วเธอคง
ร้องอะไรมึงเนี่ย
ต้องไป แต่สิ่งที่เหลือใน ใจ ยังอยู่
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา อะไรอะ
การกินของพวกมันก็กินมากขึ้น ในช่วงวัยกำลังเติบโต สำหรับเดือนแรกเคียร่าให้สารอาหารที่จำเป็นต่อลูกๆ
เฉียบเฉียบเฉียบมาก
กิฟรักมา
โคตรดีโคตรดี
ภาพนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรเอ่ย
นารูโตะไง เนี่ยฉันเป็นหัวอย่างงี้ก็นารูโตะ
คำตอบก็คือโดราเอมอนครับ
อะไรครับเนี่ย
ภาพนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรเอ่ย คำตอบก็คือโดราเอมอนครับ
เดี๋ยว ประสาทจะเสียหมดแล้วทุกคนเนี้ยประสาทจะเสียหมดแล้วอะเฉียบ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 มาเมื่ออีคิวซังมาบวชที่ไทย เดี๋ยว เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ อย่าละ อย่าละ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นรก มาดิครับ อย่าเลยอย่าเลยไม่มีผมไม่เตือน อย่าเลย มันต้องอย่างนั้นดิครับผมห้าเฉียบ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 มา มันต้องอย่างนั้นนะผู้ชม
ทุกคนรู้ปะความรักมันก็เหมือนกับน้ำเราทุ่มเทให้มากเท่าไหร่
แนวปรัชญาอะไรอย่างงี้เหรอ
มากเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยสนใจเขามักจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ดีกว่าแค่น้อยนิด มดก็เปรียบเหมือนคน
เดี๋
คนเรามักก็ต้องเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองอะไรที่มันไม่ใช่
ยว โอ้โห
มันก็ไม่ใช่อันนี้ปีโป้เมื่อวานนี่หว่าถ้าใครที่มีแฟนและดูคลิปนี้อยู่จงรักแฟนของตัวเองให้มากๆอย่าปล่อยให้ความเหงามาทำร้ายกันและกันเข้าใจป่ะ
เดี๋ยว
สงสารเราบ้างเราโสดนะทุกคนน่าจะดูออก
อะไรครับเนี่ย น้องแมว กูยังชอบเลยมีมนั้นเฉียบเฉียบเฉียบมา อย่าเราอยากออกไหมนะ อย่าเลยอยากออก อย่าเลย ก่อนจะมาแล้ว ยังโอบอกเลยว่า เคยเป็นสายย่อมาก่อนอย่าเลย ถ้าเต็มกดตีจากว่าตอนแรกเว็บแรกนะกาลิน ไม่ใช่ ดูท่าดูท่าอย่าเลยว่าไง โอ้ อย่าละ ก่อนแล้วอะ ก่อนเข้าวงการเฉียบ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 อ่ะ ยังงอมา อัศวินรัตติกาลนะ เจอกันนะในนรกอะ เฉียบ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 อ่ะอันนี้ผมดูแล้ว เฮ้ย
มันจะมีมะม่วง
ติเฮ้ย
มะม่วงสด
มะม่วงสด ผมดูแล้ว ผมดูแล้วเนี่ย
แม่แม่
ผมโคตรแพ้อย่างเงี้ย
ว่า แล้วทำไมไม่ไปอาบน้ำสักที ก็นี่ไงหนูกำลังไปอาบไปรอหน้าห้องน้ำหน่อยหนูกลัวผี ว้ยผีเผลออะไรบ้านเราไม่มีผีหรอกบ้านเรายังจะกลัวอีก แล้วรอหนูได้หนูกลัว เออไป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 
เหมือนมึงรู้อะนะว่ากูแพ้อย่างเงี้ย ผมชอบมากผมชอบ เฉียบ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 อะคือผมชอบแนวเนี้ยชอบมากๆนะครับชอบมากโหมันจับจุดผมถูกอะโต
El Banco de España y el FMI han presentado sus previsiones de déficit público para España próximos al 10% del PIB.
อะไรอะ อ๋อเรียนออนไลน์
El Tesoro Público en el último mes también
กงอยู่
ha aumentado la emisión de deuda y la prima de riesgo
แม่งเอ้ยสแตนลบเอ้าแล้ววางทำไมอ่ะ โอ้
compras del BCE.
อ่ะ
¿Cuándo va a presentar el Gobierno sus previsiones y cree que de no hacerlo pronto?
ฟื บวางต่อ สี่เฉียบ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 อ่ะ
นิว ทำไมอ่ะ ตาดำเหรอ
มันคือฟิลเตอร์อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ อะไร ฟิลเตอร์ใหม่เหรอ เนี่ยขับงี้ตั้งแต่ผ่านวัดแล้วนะ ไปพรมน้ำมนต์ไหม แม่
ฟ้องแม่เลยฮะ อะไรครับเนี่ย เฉียบเฉียบเฉียบอะ น่ารักมาก ตาย โอ้โหแล้วเพลงโคตรเข้า แล้วเพลงไม่เข้าด้วย เฉียบเฉียบ เฉียบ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 อะชอบตรงไปหาดนตรีให้มันเข้ากับท่าเต้น เพทู เฉียบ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 อะเด็กสมัยนี้จะไม่เข้าใจความรู้สึก อย่าโดนตีหอย ฮานี่ เฉียบเฉียบเฉียบอะ โชว์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนี่ครับยินดีต้อนรับนะเข้าสู่นรกขุมที่18ด้านซ้ายมือครับ เดินไปสุดทางด้านขวามือเจอกับ PRIMKUNG ตรงนั้นทักทายกันได้เลยนะครับ โชว์สวัสดีกับน้องเสื้อส้มตรงนั้นด้วย ทักทายนะครับใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเลย ต่อไอ้สัส
แค่ 99.99% เท่านั้นที่ทำเสียงนี้ได้ ไปดูกันเลย อันดับแรก
อะไรอ่ะ
เตรียมเท้าของคุณขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะวอบนิ้ว
คืออะไร
เริ่มกันเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ แค่ 99.99% เท่านั้นที่ทำเสียงนี้ได้ ไปดูกันเลย อันดับแรก เตรียมเท้าของคุณขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะวอบนิ้ว
น้ำตาไหล
เริ่มกันเลย
น้ำตาไหล สู้ๆนะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เฉียบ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 อ่ะ ผมทำไม่ได้ว่ะผมไม่ได้ แอะ ทำอยู่อะไร อย่าเด้ออะไร ว้าว สงอกุล อย่า เฉียบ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 อ่ะ ไอ้เหี้ยขับปอดยอกเลย โอ้ย โอ้ยงอกุลงอกุล น้ำตาไหลน้ำตาไหล ไปกันต่อ ไอ้พอ มันรู้ด้วยผมชอบแนวเนี้ยแม่งก็ขยันนะวะ ขอเถอะ จริงๆขอเลย แม่งไงกูนึกว่า part นี้จะเงียบ สมซาน โอ้นี่ก็เพลงครูผมนะที่ผมฝึกเล่นดีดกีตาร์เนี่ยเพลงนี้เหมือนกัน ตึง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 ดึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึง เกิดมา อ๋อยังไม่ใช่ <laughs> intro นานจัง <laughs> ตึงดึงดึงโอ้ใส่เสื้อกองทัพบกเหรอกองทัพอากาศ
เกิดมาไม่เคยได้เจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละมาและภาพเธอได้หลอนทุกคืน
เคยฟังเพลงทำได้เพียงไหมฮะ
หลับหลงคลาใจและยังไม่ยอมจืน
อยากจืดนะ
พอทุกค่ำคืนเจอเธอ
พี่เคยโดนกระทืบไหม ป๋าครับคลิปนี้ป๋าเคยดูแล้วแต่ผมชอบมากป๋าดูอีกรอบนะอะไรของไอ้ภูมิมันวะมันบอกคลิปนี้ผมเคยดูแล้วครับ ใช่ผมดูแล้ว
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน มาโก
<laughs>
เก็บทรงไม่ได้ พี่กลัวเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูก็ยังเติมอยู่ที่เดิม แต่มันก็ตรงกูก็เตะ อยากจะพาเธอไปทะเล เธอไม่มีตังค์พอจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอง
ตัวร้ายโคราช
แฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็คงไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอนั้นก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่ง
ตัวร้ายโคราช เฉียบเฉียบเฉียบฮะ
รักที่บอกมึงหลอกมาแล้ว กี่คน
เอ้า เรียบร้อยอ่ะ จะทำเหมือนหล่อโดดทีบไง
รักที่บอกมึงหลอกมาแล้ว กี่คน
โดนแม่มึงแน่ โดนแน่ เฉียบเฉียบเฉียบอะ พอแล้ เอาพอไม่เอา ไม่เอา พอเลย ไม่สักเฉียบอะไอ้หานี่เต้นไม่คมลอกคู่ขนาน
โอ้ยเบาๆไอ้นี่จะมาท่อง audit and taxation อยู่นั่นแหละ ไปเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วหัดถ่าย vlog ทุกวันบ้าง
ไม่ หนูจะไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ให้แม่ไปอวดคนข้างบ้านได้
Shut the fuck up ถ้าคืนนี้ยังเต้น cover Red Velvet ไม่ได้นะ ไสหัวออกจากบ้านฉันไปเลย
ไปเป็นยูทูบเบอร์กันฮะ โลกคู่ขนานนะ เฉียบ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 อ่ะทำไมคลิปวิดีโอพันนี้มันดีจังวะ
โอ้ยเบาๆไอ้นี่จะมาท่อง audit and taxation อยู่นั่นแหละ ไปเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วหัดถ่าย vlog ทุกวันบ้าง
ไม่ หนูจะไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ให้แม่ไปอวดคนข้างบ้านได้
Shut the fuck up
Shut the fuck up
ถ้าคืนนี้ยังเต้น cover Red Velvet ไม่ได้นะ ไสหัวออกจากบ้านฉันไป
โคตรขัดกับความเป็นจริงเลยโลกคู่ขนานอะ ยังเต้น cover ไม่ได้นะใส่หัวไปเลย เพื่อนๆมีเสียงหัวเราะตามคลิปวิดีโอไหนคอมเมนต์นะ เฉียบเฉียบเฉียบอะโอ้โห นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมที่รวบรวมมาให้เพื่อนๆดูมีใครชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับผมแล้วอุ้ยอยู่ในเฉียบ of the Year ด้วยคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราชอบเหมือนกันไหมนะครับเจอกันปีหน้านะท่านผู้ชมนะ รักนะ สวัสดีปีใหม่ครับ